สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผม วันนี้แซมพามาดูรถ สอง คันส่งมอบที่โกดังเทพารักษ์นะครับผม สอง คันนี้คุณลูกค้ากำลังเดินทางมาแล้วนะครับผม คันแรกนะครับเป็นยกสูงเกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้คุณลูกค้าจากจังหวัดชัยภูมินะครับ จัดไฟแนนซ์ผ่านที่ฟรีดาวน์เลยนะ ส่วนสี่ประตูตัวเตี้ยสีขาวคันนี้คุณลูกค้าซื้อเงินสดจากจังหวัดนครนายกนะครับกำลังเดินทางมารับรถแล้วนะครับผม ขอบคุณคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายแซมจะเข้าไปส่งมอบที่โกดังบางนาอีกสองคันนะครับผมตอนนี้มีเวลาก็เลยพามาดูรถก่อนส่งมอบนะครับสองรุ่นสอง รุ่นนี้ยอดนิยมมากครับขายดีมากนะรถไม่พอแล้ว ถ้าเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยแบบเนี้ยตอนนี้รถหมดแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นตัว ยกสูงกีเกียร์ออโต้สี่ประตูแบบเนี้ยมีรถอยู่นะครับผมรถเข้ามาพอสมควรเลยนะ เนี่ยคันนี้ก็ใช่คันนี้ก็ใช่นะครับผม รวมไปถึง สองคันนี้ด้วยนะก็ใช่นะครับผม เรานอกเหนือที่โกดังเทพารักษ์แล้วที่โกดังบางนาก็มีอีกนะเยอะยังมีอยู่นะแต่ถ้าเป็นสีขาวคันนี้ตอนนี้รถติดจอหมดแล้วนะรถนี้หมดแล้วราคาน่าสนใจมากนะครับสำหรับสีขาวนะมามาดูก่อนอันนี้ปีสิบหกครับ เลขไมล์หนึ่งแสนราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับนี่สวยเหมือนเดิมครับ ดูแลเองทุกขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับผม สวยงามมากนะดู งามนะครับ สวย นี่ดูชัดเจนนะครับ นี่ สวยมาร์คเมิร์กตรงแนวเลย ดู นี่ สวยงามนะครับแก้มสวยดู แก้มสวยนะครับผม อ่ะติดก่อน อึ๊บ อ่าดูเนี่ยสวยมากนะครับผม คันนี้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ดูภายในฟอกให้เรียบร้อยแล้ว สวยมาก หอมหอมเลขไมล์ หนึ่งแสนสองพัน กิโลเมตรนะคันนี้แอร์แบ็กคู่ เกียร์เดินหน้าห้าสปีดมาตรฐานนะครับผมสวยนะครับ นี่ ดู ถังดับเพลิง ก็ให้ตามนี้ครับไม่แกะของนะครับผมให้ตามนี้นะครับ ดูคัสซีโอ้โห ไม่มีสนิมเลย สวยมากนะ นี่ แซมเลือกรถให้คุณลูกค้านะครับลูกค้าคันนี้ยังไม่เคยเห็นรถเลยนะครับ แซมเลือกจองออนไลน์มาเลยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันพร้อมชำระเงินวันนี้เลยนะครับ ดูนี่นะครับ เลี่ยมเลี่ยมนะครับผม เหมือนเดิมครับภาษีรีเช็คให้เรียบร้อย นี่ครับยังไม่ขาดนะอ่านี้หนึ่งคันจากนครนายกนะ ส่วนอันนี้จากจังหวัดชัยภูมิครับผมซื้อเงินอ่าคันนี้ซื้อไฟแนนซ์ นะครับเนี่ยดู เลี่ยมเหมือนกัน นะดูคลิป นะครับผม สวยๆนะครับผม งามนะครับผมดู ตัว L ชัดเจนตัว R นะครับมาร์คเมิร์กต่างๆสวย นะดู สวยมากนะครับฝาเดิมๆหน้าเดิมๆนะครับผม มา ปิดก่อน ปึ๊บ มา นี่ อันนี้เป็นตัวยกสูงเกียร์ออโต้นะแบบนี้ยังมีรถนะ บอกเลยว่ามีรถปีสิบเก้ายังมีรถเยอะเลยนะ อันนี้ภาษีต่อให้เรียบร้อยครับหมดกุมภาหกเก้าเลยนะครับ สวยงามครับ นะครับ แอร์แบ็กคู่เช่นกันครับเกียร์อัตโนมัตินะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับ ดูดฟงดูดฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับผม อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินเช็คให้เรียบร้อยแล้วอยู่ครบนะครับผมไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะ ปิ๊งช่วงล่างนะครับผม ดูเลขไมล์คันนี้คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคันนี้กุญแจครบนะครับผม ก็ขอบคุณคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะครับที่มั่นใจและเชื่อใจแซมมาโดยตลอดนะ รถสวยแซมบอกสวยรถเดิมแซมบอกโดมเดิมรถเดิมรถโดนก็บอกว่าโดนนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ฝากสองคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ